สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ถึงความถึงการป้องกันความปลอดภัยของระบบเครือข่ายนะคะ ซึ่งระบบเครือข่ายนะคะ มันก็จะมีวิธีการป้องกันนะคะ ระบบเครือข่ายของเรานะคะ ซึ่งบางครั้งระบบเครือข่ายนะคะ เราก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัย ซึ่งวิธีวันนี้นะคะที่ผู้สอนจะมาแนะนำผู้เรียนก็คือจะเป็นวิธีที่สามารถที่ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ด้วยตนเองนะคะ สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ในการป้องกันนะคะ ซึ่งมันก็มีหลากหลายวิธีขึ้นอยู่ว่าผู้เรียนจะเลือกวิธีไหนไปใช้งานนะคะ วิธีแรกนะคะ หรือวิธีที่วันนี้ที่ผู้สอนจะพูดเป็นก่อนก็คือเป็นการกำหนด Windows Firewall นะคะ Windows Firewall นะคะ มีชื่อเรียกเรียกเดิมนะคะว่า Internet Connection Firewall หรือ ไอ ซี เอฟ นะคะ เป็นขอบเขตป้องกันที่ตรวจสอบนะคะ หรือว่าตรวจตรา แล้วก็มีการจำกัดข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ของคุณกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อเป็นเขตป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นนอก Firewall นะคะ เข้ามามีส่วนร่วมยังคอมพิวเตอร์ของคุณโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ซึ่งวิธีการทำ Windows Firewall ก็เริ่มต้นด้วยการที่เราคลิก Start นะคะ Control Panel Windows Security แล้วก็ Center Windows Firewall นะคะ
วิธีเปิดการทำงานของ Windows Firewall นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราลากเมาส์ไปคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ คลิกซ้ายครับ แล้วก็จากนั้นเลือกคำว่า Setting ครับผม กดเข้าไปเลยครับ พอขึ้นหน้า Setting นี้มานะครับ ให้เราเลือกไปที่ Update and Security ครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับเราต้องมาเลือกที่แถบซ้ายนะครับ จะมีคำว่า Windows Security อยู่ เราก็กดคลิกซ้ายเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เลือกให้เลือกคำว่า Firewall นะครับ Firewall and Network Protection นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่านะนี่นะครับก็คือเป็นตัวเปิดปิดของเอ่อ Windows Firewall นะครับ นี่ครับจะอยู่สาม สามตัวนี้นะครับ นี่ครับผม เปิดปิดตรงนี้นะครับ จะมีอยู่สามตัวนะครับ ตัวแรกนี่ตัวที่สองครับผม เปิดปิด ในที่นี้ของผมตั้งเป็น on ได้หมดแล้วนะครับ
Windows Firewall นะคะ มีการทำงานอย่างไรนะคะ เมื่อมีใครนะคะในอินเทอร์เน็ตหรือในเครือข่ายนะคะ ติดต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ เราก็จะเรียกการกระทำนี้ว่าการร้องขอที่ไม่ได้เชื้อเชิญนะคะ ซึ่งเมื่อคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ ได้รับการร้องขอที่ไม่ได้เชื้อเชิญตัวนี้นะคะ ก็ Windows Firewall ก็จะมีการสกัดกั้นการติดต่อนะคะ หากคุณใช้โปรแกรมอย่างเช่น โปรแกรมที่ส่งข้อความนะคะ หรือเกมในเครือข่ายที่จำเป็นต้องได้รับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะ เครือข่าย Firewall อาจจะถามคุณว่าคุณต้องการสกัดกั้นหรือยอมรับการติดต่อนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งจะปรากฏปรากฏใน Windows ด้านล่างนี้นะคะ การแจ้งเตือนความปลอดภัยของ Firewall นะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่สกัดกั้นการติดต่อ Windows Firewall ก็จะสร้างข้อยกเว้นขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการรบกวนการติดต่อในครั้งต่อไปนะคะของโปรแกรมนั้น ซึ่งเราอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับข้อยกเว้นในการใช้ ตัว ใช้งานนะคะ ตัว Exception Tab นะคะในในในการทำงานนะคะคำแนะนำนะคะ ถึงแม้ว่าจะสามารถปิดการทำงานของ Windows Firewall ได้สำหรับอินเทอร์เน็ต แต่เครือข่ายที่ระบุเฉพาะ ได้แต่การกระทำนั้นอาจจะเพิ่มความเสี่ยงนะคะ ในการรักษาความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ Windows Firewall นะคะ จะมีการกำหนดค่าอยู่ สอง ลักษณะ นั่นก็คือ on และ off นะคะ on คือเปิดใช้งาน Windows Firewall on เป็นการใช้งาน Windows Firewall นะคะ โดยปกติที่คุณควรเปิด Firewall ในลักษณะนี้ เพราะเป็นการปฏิเสธการร้องขอไม่ได้เชื้อเชิญทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะติดต่อเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ ยกเว้นคำร้องขอที่มาจากโปรแกรมหรือบริการที่เราเรียกกันว่า Tab Exception นะคะ On with no exception เมื่อตัวเลือก Don't allow exception ถูกเลือก Windows Firewall จะปฏิเสธคำร้องขอนะคะที่ไม่ได้เชื้อเชิญนะคะทั้งหมด แล้วก็จะมีการติดต่อเข้ามาสู่คอมพิวเตอร์ของคุณรวมถึงคำร้องขอที่มาจากโปรแกรมพวกบริการเลือก นะคะในการทำงานหรือแม้กระทั่งเลือกในการติดตั้งป้องกันการทำงานที่สูงสุดในการเชื่อมต่อ อย่างเช่นที่สาธารณะโรงแรมหรือสนามบินนะคะ ซึ่งมีการแพร่กระจายของไวรัสหรือ พวก worm ชนิดที่ร้ายแรงในอินเทอร์เน็ตนะคะ Off ปิดการทำงานของ Windows Firewall Off เป็นการทำงานของ Windows Firewall ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณเสี่ยงต่อการบุกรุกนะคะ หรือไวรัสที่มาหานะคะจากอินเทอร์เน็ต การตั้งค่าแบบนี้เหมาะสมสำหรับผู้ใช้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็สำหรับการจัดการระบบเท่านั้นนะคะ หรือในกรณีที่คอมพิวเตอร์ได้รับการป้องกันจาก firewall อื่นๆนะคะ ตัว Windows Firewall นะคะ ก็เราจะมาดูว่าอะไรบ้างที่ทำได้อะไรบ้างที่ทำไม่ได้นะคะ Windows Firewall นะคะ ส่วนที่ทำได้ก็คือช่วยสกัดกั้นบล็อกไวรัสหรือ worm ไม่ให้เข้าสู่คอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ ส่วนที่ทำไม่ได้นะคะ นั่นก็คือตรวจจับหรือการทำงานของไวรัสหรือ worm หากมีสิ่งนั้นอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณอยู่แล้วนะคะ ด้วยเหตุผลนี้จึงควรติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสหรืออัปเดตโปรแกรมอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อป้องกันไวรัส worm หรือภัยคุกคามความปลอดภัยอื่นๆ ไม่ให้สร้างความเสียหายให้กับ การใช้งานคอมพิวเตอร์ของคุณในการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นนะคะ ที่สำคัญเราควรอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหรือคำถามต่างๆบ่อยๆที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่ช่วยป้องกันไวรัสนะคะ อนอกจากนี้นะคะทำอะไรได้อีกก็คือขออนุญาตในการหยุดนะคะหรือยอมให้มีการเชื่อมต่อ แต่อะไรที่ทำไม่ได้ก็คือห้ามไม่ให้คุณปิดอีเมลที่มีไฟล์แนบที่เป็นอันตราย อย่าเปิดไฟล์แนบที่มากับอีเมลของบุคคลที่คุณไม่รู้จักนะคะ และควรระวังแม้จะต้องเป็นอีเมลแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็เมื่อเราได้รับอีเมลพร้อมกันแล้วที่มันมีไฟล์แนบเราก็ควรอ่านหัวเรื่องให้ดีเสียก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการเปิด หรือถ้าไม่ชัวร์เราก็ไม่สมควรจะเปิดนะคะ แล้วที่ทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถสร้างบันทึกในกรณีที่คุณต้องการเก็บประวัติการเชื่อมต่อนะคะ ทั้งสำเร็จและก็ไม่สำเร็จ หรืออาจใช้ช่วยในการแก้ปัญหาได้นะคะ ซึ่งการสกัดกั้นของอีเมลขยะจาก mailbox ของคุณตัวนี้จะทำไม่ได้นะคะ อย่างไรก็ตามโปรแกรมอีเมลหรือโปรแกรมอาจจะช่วยสกัดอีเมลขยะให้คุณได้ แต่อาจจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าคุณได้อ่านหรือไม่อ่านบางครั้ง อาจจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับอีเมลขยะ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมีการป้องกันหรือดูแลนะคะ เพราะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งนะคะ ในการป้องกันความปลอดภัยให้สู่เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะนั้นผู้เรียนก็สามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานได้นะคะ